สวัสดีครับ พบกับ Tiger อี เอ็ม ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับ การถอนเงินจากแอปพลิเคชัน Shopback นะครับ เนี่ยครับแอปนี้นะครับ เมื่อจริงๆอ่ะถ้าเราซื้อของออนไลน์ สั่งพวก Delivery Food พวกนี้เราใช้ Shopback ในการเรียกเงินอ่า Cashback คืนเนี่ย ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เป็นปีได้ตอนนี้ยอดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ มันสามารถกดถอนได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่แอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ รูปตรงนี้ จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วจิ้มคำว่าถอนเงินตรงนี้ครับ เสร็จแล้วคือก่อนหน้านี้จะถอนเงินได้คุณต้องยืนยันอ่าเบอร์มือถือก่อนนะครับ ผมเพิ่งทำไปนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเพิ่มตัวของอ่าธนาคารเข้าไปนะครับ ว่าเราใช้ธนาคารอะไรแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ผมผมใช้กสิกรนะครับส่วนใส่เลขบัญชี อันนี้ให้โปรดตรวจสอบอีเมลของคุณเพื่อคลิกลิงก์ยืนยันบัญชีนะครับเราก็เรามากดยืนยันในอีเมลอีกครั้งหนึ่งอ่ะเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบอีกทีนะชื่อถูกอะไรถูกนะ แล้วก็ทำการถอนนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท แล้วก็กลับไปที่อีเมลอีกครั้งหนึ่ง ใช้อีเมลเยอะมาก อ๋อ มันส่งมาแล้ว แล้วก็ เอาใหม่ เหมือนมันเหมือนตัวเลขมันยังไม่ไป กดไป เราได้ส่ง บอกว่าส่งไปที่อีเมลแล้ว เออ ทำไมมาส่งมาส่งอีเมลเลยวะ อีเมลที่เป็น
อ่าขั้นตอนการกดอย่างเงี้ยแหละ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าได้เงินอะไรแล้ว เดี๋ยว มารอสักครู่นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอมันอัปเดตก่อนนะครับ แล้วเราส่งเรื่องไปใหม่กด คำร้องขอกดเงิน หนึ่งพัน บาทถูกไหมปึ๊บ จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ อ่า เรียบร้อยยินดีด้วยนะครับ รอ ผลภายใน เจ็ด วันนะครับทำการ นะครับ ตามนี้นะครับ รออีเมลมันยืนยันก่อนนะครับ ช่วงเมื่อกี้อาจ อาจจะต้องรอเพราะว่าผมเพิ่งเพิ่มบัญชีไปด้วย มันอาจจะทำให้ล่าช้า ห้าถึงสิบ นาทีได้ อันนี้ผมก็ทำให้ดูใหม่แล้ว นี่ครับ รอดำเนินการ หนึ่งพัน บาท
สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เราถอนเงินนะครับไปเท่าไหร่ วันนี้มีเงินเข้านี่เห็นไหม ว่าว่าเงินสะสมทั้งหมดคือ หนึ่งพัน ถูกปะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมื่อวานกดไป หนึ่งพัน บาท จากตัวนี้ Shopback เห็นไหมเงิน เงินคืนที่ถอนออกก็คือ หนึ่งพัน นะครับ ประวัติการถอนมันเข้าวันวันเนี้ย มันเข้าวันเดียวเอง ถอน สิบสี่ ตอนกลางคืนด้วย มันเข้าตอนบ่ายวันที่ สิบห้า ไวมาก นะ มันบอกว่าใช้เวลา สามถึงห้า วัน นะครับ แต่ยอดคือมันเข้ามา หนึ่งพัน มันน่าจะใช่นะครับ ก็คือยอดนี้ นะครับ ด้านล่าง หนึ่งพัน บาท นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูยืนยัน อีกทีในแอป K-Mobile ปิด Wi-Fi ก่อน ว่าเงินมาจากไหน มันจะบอกไหม City ไม่บอก โอเค งั้นแหละ มาจาก เรียบร้อยก็คือ Shopback ได้เงินคืนจริงๆนะครับ คือคุณซื้อของออนไลน์ สั่งพวก Delivery Food อะไรพวกนี้เนี่ย หมวดหมู่พวกนี้ คุณจะได้เป็น Cashback คืนด้วยนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าควรจะเปิด Shopback ก่อน แล้วค่อยเปิดแอปนั้นตาม แอปอื่นๆที่เราต้องการซื้อสินค้าตามนะครับ คุณ คุณก็จะได้เงินคืนแบบผม นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่อง ไอ เอ็ม ที วี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ